ยินดีต้อนรับสู่จังหวัดนครราชสีมา อีก 500 เมตรถึงมอเตอร์เวย์ M6 อำเภอสีคิ้ว ชัยภูมิ บุรีรัมย์นะครับ รถบรรทุก รถมอเตอร์ไซค์ คนก็ห้ามขึ้นนะครับ จักรยานห้ามนะครับ ขึ้นได้เฉพาะรถยนต์ 4 ล้อเท่านั้นนะครับ ฝ่าฝืนขึ้นโดนปรับ 2,000 บาทนะครับ ดูมอเตอร์เวย์ช่วงที่ไม่ใช่เทศกาลกันนะครับ ถนนจะสวยงามขนาดไหนนะครับ แล้วก็วิ่งง่ายแค่ไหนนะครับ ตอนนี้ยังขึ้นฟรีอยู่นะครับ ตลอดทั้งปีเลยนะครับ ปี 2567 นะ มอเตอร์เวย์ M6 นะครับ ในมุมตรงนี้ก็จะเห็นในส่วนของด้านล่างนะ วันนี้เราจะพาทุกคนขึ้นมอเตอร์เวย์นะครับ วันนี้มอเตอร์เวย์ขึ้นฟรีนะครับ วันนี้วันที่ 14 มกราคมใช่ไหม
ใช่ครับ
เดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนว่ามอเตอร์เวย์ปีนี้เขาเปิดให้ขึ้นทั้งปีนะ ได้ข่าวว่าอย่างนั้นนะครับ ก็มอเตอร์เวย์นี้จะขึ้นตรงปากช่องนะครับ แล้วก็ไปลงตรงขามทะเลสอถึงบ้านเราพอดีนะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าช่วงที่ไม่ใช่เทศกาลเนี่ยมอเตอร์เวย์รถจะติดไหมนะครับ ตอนนี้ยังอยู่ที่แก่งคอยนะครับ สระบุรีครับ โรงปูนนะ โอเค เราดูบรรยากาศไปเรื่อยๆครับโอเค ตอนนี้เรามาถึงปากช่องแล้วนะครับ ฝั่งตรงข้ามรถเยอะมาก เตรียมเปิดเลนพิเศษนะครับ รถตำรวจทดสอบวิ่งแล้วนะครับ เปิดทางแล้ว นี่เราจะเข้าทางมอเตอร์เวย์นะ ของเราก็ติดเหมือนกัน รถค่อนข้างเยอะนะครับ นี่มีรถนำทางมาแล้วนะ สำหรับทางด่วนพิเศษนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้ไม่ใช่เทศกาลนะครับ แต่ว่ามีเปิดทางพิเศษนะครับ นี่นะครับนำทางมาแล้ว อันนี้วันที่ 14 มกรานะครับ หลังวันเด็กวันหนึ่งนะ รถติดเยอะมากครับ ตำรวจเปิดทางพิเศษนะ
บ่าย 3เกือบ4 โมงแล้ว
ตอนนี้ 4 บ่าย 3 ครึ่ง ขาเข้ากรุงเทพนะครับ รถติดนะ แต่ก็ไม่มีอุบัติเหตุนะครับ ไม่เจออุบัติเหตุ แต่ว่าเปิดทางพิเศษนะ รถติดพอๆกับเทศกาลเลยนะครับ ยินดีต้อนรับสู่จังหวัดนครราชสีมาอย่างเป็นทางการนะครับ เราจะขึ้นมอเตอร์เวย์นะครับ มอเตอร์เวย์ฟรีตลอดปี 67 นะครับ เดี๋ยวขึ้นไปดูบรรยากาศข้างบนกัน ตอนนี้บ่าย 3 ครึ่งนะครับ ตอนนี้เราใกล้ถึงทางขึ้นมอเตอร์เวย์แล้วนะครับ รถค่อนข้างโล่งนะครับ คล่องตัว จะอยู่ที่ไหนไม่สุขใจเท่าบ้านเรานะครับอันนี้เข้าเขต โคราชแล้วนะครับ เข้าสู่อำเภอปากช่องซ้ายมือนะครับ ท้องฟ้าสวยงาม ถ้าจะไปเขาใหญ่นะครับซ้ายมือนะครับ แยกออกไปซ้ายมือแล้วก็ ขึ้นสะพานไปฝั่งขวานะครับ เขาใหญ่ จะมีป้ายบอกนะครับอีก5 กิโลเมตรถึง มอเตอร์เวย์ M6 สีคิ้วชัยภูมิ บุรีรัมย์นะครับ อีก5 กิโลเมตรจากตรงนี้ไปนะครับ เปิดใช้ M6 ชั่วคราวนะครับเฉพาะ4ล้อเท่านั้นนะ สำหรับ รถที่ไม่ใช่4ล้อโดนปรับ 2,000 บาทนะครับ อีก500 เมตรถึงมอเตอร์เวย์ M6 อำเภอสีคิ้วชัยภูมิบุรีรัมย์นะครับซ้ายมือนะ นี่นะครับมีป้ายบอกชัดเจนนะครับรถบรรทุกรถมอเตอร์ไซค์คนก็ห้ามขึ้นนะครับจักรยานห้ามนะครับ ขึ้นได้เฉพาะรถยนต์4ล้อเท่านั้นนะครับนี่นะครับป้ายนะ ฝ่าฝืนขึ้นโดนปรับ 2,000 บาทนะครับ นี่นะครับถ้าตรงไป เส้นทางปกตินะครับ เข้าโคราชนะถ้า มอเตอร์เวย์ M6 เนี่ยแยกมาทางซ้ายตรงนี้นะครับ บรรยากาศตอนนี้เวลา 4 โมงเย็นนะครับ นี่นะครับ ดูมอเตอร์เวย์ช่วงที่ไม่ใช่เทศกาลกันนะครับว่าจะ ถนนจะสวยงามขนาดไหนนะครับ แล้วก็วิ่งง่ายแค่ไหนนะครับ อันนี้เริ่มขึ้นแล้วนะครับมอเตอร์เวย์ นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูตลอดเส้นทางเลยนะครับ จะได้ดูไปด้วยกันนะครับว่า ถนนสวยงามแค่ไหนนะถนนวิ่งง่ายหรือเปล่านะครับ ตอนนี้ยังขึ้นฟรีอยู่นะครับตลอดทั้งปีเลยนะครับ ปี 2567 นะ ปีนี้ยังขึ้นฟรีนะ นี่นะครับก็ยังมีรถขึ้นมาเหมือนกันนะครับ แต่ก็ไม่ถือว่า รถไม่ติดนะเพราะว่าไม่ใช่เทศกาลนะครับ ก็ยังมีรถขึ้นมาวิ่งอยู่นะ ถนนถือว่าโล่งครับ เส้นนี้ไปลงที่ ด่านแรกน่าจะลงตรงสีคิ้วนะครับ แล้วก็ด่านถัดไปก็จะเป็น อำเภอขามทะเลสอนะครับ แล้วก็วิ่งทะลุเข้า บายพาสอำเภอเมืองนะครับ ตอนนี้วิ่งขึ้นมาได้3 นาทีแล้วนะครับ บรรยากาศตอน 4 โมงเย็นนะ กับมอเตอร์เวย์ M6 นะครับผม ปีนี้สามารถขึ้นได้ฟรีทั้งปีนะครับสำหรับรถยนต์4ล้อนะครับ มอเตอร์ไซค์ขึ้นมาไม่ได้นะครับจักรยานไม่ได้ รถตุ๊กๆไม่ได้นะครับรถบรรทุกก็ไม่ได้4ล้อเท่านั้นนะครับ M6 จำกัดความเร็วอยู่ที่80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ข้างหน้าของเราจะเป็นเขายายเที่ยงนะครับ จะเห็นมีเป็นกังหันลมนะ แต่ว่าในกล้องอาจจะมองไม่เห็นนะครับ ตอนนี้ 4 โมงเย็นนะครับพระอาทิตย์ ยังไม่ตกดินนะยังมีแสงให้เรา ถ่ายได้อยู่นะครับ มอเตอร์เวย์ M6 วันที่ 14 มกราคม ปี 2567 นะครับ เปิดให้วิ่งทั้งปีนะครับ ขึ้นฟรีตลอดทั้งปีนะครับ ฝั่งตรงข้ามนะครับก็จะมีรถวิ่งขึ้นมาเหมือนกันนะค่อนข้างเยอะเหมือนกัน แต่ก็ไม่ถึงกับติดนะ โน่นครับข้างบนภูเขา เป็นเขายายเที่ยงนะครับ มีกังหันลมหมุนอยู่นะ บรรยากาศตอนนี้ 4 โมง 5 นาทีครับ 4 โมงเย็น มุ่งหน้าเข้าโคราชนะครับ ขวามือเป็นเขายายเที่ยงนะครับ สามารถวิ่งได้ทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวานะครับขาเข้ากรุงเทพก็วิ่งได้ปกตินะครับ ขึ้นฟรีเหมือนกันนะ เปิดให้ใช้งานตลอดทั้งปีนะครับ ไม่เสียค่าใช้จ่ายไม่เสียค่าผ่านทางนะ ก็มีรถวิ่งสัญจรปกติครับ สำหรับคนที่ไม่ขึ้นมอเตอร์เวย์ก็สามารถวิ่งเส้นปกติได้เหมือนเดิมนะครับ จะวิ่งผ่าน อำเภอสีคิ้วนะครับเข้าอำเภอสูงเนินนะถ้าวิ่ง ข้างล่างนะครับที่ไม่ใช่มอเตอร์เวย์นะ แต่ถ้ามอเตอร์เวย์มีทางลงอยู่3จุดนะครับก็คือจุดแรกน่าจะเป็นอำเภอสีคิ้วนะครับ แล้วก็จุดที่2ก็เป็นอำเภอขามทะเลสอนะ จุดต่อไปก็จะเป็น อำเภอเมืองนะครับ หลังจากลงจากขามทะเลสอแล้วก็สามารถ แยกไปได้นะ นี่นะครับฝั่งซ้ายมือก็จะเป็น เขื่อนนะครับเขื่อนลำตะคองนะ หรือว่าคลองไผ่นั่นเองนะครับ อาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะ นี่นะครับข้างหน้าเรานะ ฝั่งขวาจะเป็นเขายายเที่ยงนะ จะมีกังหันลมหมุนด้วยนะครับเห็นไหมครับ ซ้ายมือมองเห็น มีเสาตั้งอยู่ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็น สร้าง รถไฟความเร็วสูงนะครับ อันนี้ไม่ชัวร์นะครับเดี๋ยวจะให้ดู ฝั่งโน้นนะครับฝั่งเขื่อนลำตะคองนะครับจะมีตั้งเสาไว้อยู่ ไม่แน่ใจว่าเป็น สร้างรถ ทางรถไฟความเร็วสูงหรือเปล่านะครับ ตั้งเป็นตอหม้อไว้นะครับฝั่งโน้นนะ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีครับ น้ำปีนี้ถือว่าไม่เยอะนะครับ ตอนนี้เรายังอยู่ที่มอเตอร์เวย์ M6 นะครับกม.ที่132นะ นู่นนะครับบรรยากาศข้างบนจะเป็นเขายายเที่ยงนะครับกังหันลมกำลังหมุนอยู่เลยครับ เหมือนข้างหน้าเขาจะมีทำเป็นอุโมงค์ด้วยนะ เดี๋ยวไปดูกันครับ ถ้าเป็นช่วงหน้าฝนนะครับน่าจะสวยกว่านี้ ตอนนี้ เริ่มแห้งแล้งนะครับต้นไม้เริ่มแห้งนะ แต่ก็สวยไปคนละแบบนะครับ ข้างบนนะครับไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่ากังหันลมเขายายเที่ยงนะครับ มอเตอร์เวย์ M6 นะครับในมุมตรงนี้ก็จะเห็น ในส่วนของด้านล่างนะแต่กล้อง มองไม่เห็นนะครับ รถก็วิ่งขึ้นมาเยอะเหมือนกันรถสวนเลนก็เยอะครับ ห้ามหยุดรถบนทางต่างระดับนะครับปรับ 2,000 บาทนะห้ามจอดเด็ดขาดนะครับ ห้ามจอดถ่ายรูปเด็ดขาดนะ ก็จะจอดได้อีกทีนึงก็จะมี จุดที่ให้เราเข้าห้องน้ำนะครับ สามารถจอดได้ แต่ถ้าจอดโดยไม่มีเหตุ โดนปรับนะครับ 2,000 บาท รถมอเตอร์ไซค์ขึ้นมาไม่ได้นะครับ รถบรรทุกก็ขึ้นไม่ได้ขึ้นได้เฉพาะรถ4ล้อเท่านั้นนะครับฝ่าฝืนปรับ 2,000 บาทเหมือนกันนะครับ 4 โมงเย็นนะครับ ขาเข้าโคราชนะเส้นนี้นะ รถก็ขึ้นมาเยอะเหมือนกันครับ ถือว่าไม่เหงา แล้วก็ไม่ติดนะเพราะว่าไม่ใช่เทศกาลนะครับ ท้องฟ้าสวยงามครับ ฝั่งซ้ายมือก็จะเป็น เขื่อนลำตะคองนะครับผม ข้างบนก็จะเป็นกังหันลมของเขายายเที่ยงนะครับ ซ้ายมือเป็นลำตะคอง หรือว่าคลองไผ่นะครับ ถนนก็ไม่ถือว่าเรียบนะครับ แต่ก็ขี่ง่ายอยู่ ไม่ใช่ขี่ผิดขับง่ายอยู่นะครับ ปีนี้น้ำไม่ค่อยเยอะนะ หน้าแล้งจะเหลือพอหรือเปล่าไม่รู้นะ นะครับ ตรงนั้นเป็นสันเขื่อนนะครับ เขื่อนลำตะคองนะครับ นี่นะครับ จุดนี้ก็จะเห็น ข้างล่างด้วยนะ รถขาเข้ากรุงเทพก็เยอะครับ ใช้ความเร็วได้ 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ตรงนี้อยู่กม. 139 นะครับ อันนี้ครับจะเริ่มเป็น มีกั้นไว้นะครับเป็นอุโมงค์นะนี่นะครับ จะเป็นอุโมงค์กั้นนะครับ กลางคืนก็จะมีเปิดไฟตลอด นี่นะครับ อุโมงค์นะครับผ่านอุโมงค์นะ อุโมงค์ตรงนี้น่าจะเป็น คลองนะครับคลองไผ่เขื่อนนะครับวิ่งผ่านเขื่อน ลำตะคองไปนะครับ ก็เลยต้องกั้นไว้นะ ถือว่าเป็นอุโมงค์ยาวทีเดียวครับ กลางคืนจะเป็นประดับไฟ ไม่ใช่ประดับไฟจะส่องแสงสว่างสวยกว่านี้ครับ อุโมงค์ค่อนข้างยาวครับสวยดีครับ โน่นนะครับถ้าออกไปข้างนอกจะเห็นมีเป็น เสาตั้งอยู่นะ ไม่แน่ใจว่าเป็นเสาของ มอเตอร์เวย์หรือว่า แต่ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นทางรถไฟนะครับ นี่นะครับ รถไฟความเร็วสูงนะจะวิ่งไป เข้าเส้นอีสานนะครับ โน่นนะครับวิ่งไปถึงทางโน้น อันนี้เริ่มมี เป็นรางรถไฟมาตั้งแล้ว ถ้าใช่ไม่ใช่ยังไงก็ลองคอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับ นี่นะผมเข้าใจว่าเป็นทางรถไฟนะครับ ความเร็วสูงนะ จะตัดผ่านมอเตอร์เวย์พอดีนะครับนี่นะครับ กำลังก่อสร้างนะ ไปฝั่งโน้นนะครับ อันนี้โชเฟอร์แล้วนะ โอเคเดี๋ยวเรามาดูมอเตอร์เวย์กันต่อนะครับ อันนี้ผ่าน เขื่อนลำตะคองมาแล้วนะครับกำลังจะมุ่งหน้าเข้าอำเภอสีคิ้วนะครับ รถขาเข้าก็ค่อนข้างเยอะนะครับขาออกก็เยอะเหมือนกัน แต่ก็ ขับได้คล่องตัวครับ ไม่ติดเหมือน ช่วงเทศกาลนะครับ เทศกาลนี้ที่รถติดน่าจะ ไปลงจุดเดียวกันนะครับก็คือรถ วิ่งทำความเร็วมาได้นะแล้วก็ ไปลงที่เดียวกันนะทั้งข้างล่างข้างบนนะครับ ทำให้รถ ไปแออัดกันอยู่ตรงทางลงนะ อีก10กิโลเมตร ทางหลวง201ชัยภูมิบุรีรัมย์นะครับ10กิโลเมตรนะสามารถแยกไป ชัยภูมินะครับ ถ้าไปทางซ้ายจะไปชัยภูมินะครับถ้าไปทางขวา จะไปบุรีรัมย์สุรินทร์อุบลทางนั้นนะครับ ก็คือลงตรงสีคิ้วนะครับ นี่อีก2กิโลเมตรจะมีห้องน้ำนะตรงนี้เราสามารถจอดได้นะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับขึ้นมามอเตอร์เวย์ไม่มีปั๊มน้ำมันนะครับ ตลอดเส้นทาง ไม่มีปั๊มน้ำมันนะต้องเติมน้ำมันไว้นะครับ ระยะทางน่าจะจากทางขึ้นจนถึงลงสีคิ้วน่าจะประมาณ30กิโลเมตรนะครับ แล้วก็จากสีคิ้วไปถึงขามทะเลสออีก30กิโลนะโดยประมาณ
นี่ไงเขาให้ทำศูนย์แล้ว
นะครับ
ไปทำศูนย์มีน้ำมัน ทำศูนย์บริการ
มีศูนย์บริการน้ำมันนะแต่ว่า
การทางหลวง
ตอนนี้ยังไม่มีนะครับ
ใช่
อนาคตข้างหน้าอาจจะมีนะ นี่นะครับเป็นศูนย์บริการทางหลวงนะครับมีห้องน้ำมีอาหารมีโทรศัพท์แล้วก็มีปั๊มน้ำมันนะครับ ป้ายเมื่อกี้นะ
ใช่
นี่นะครับก็สามารถไปทางซ้ายมือตรงนี้นะถ้าจะไปห้องน้ำนะครับ
อันนี้ยังไม่เสร็จ
ห้องน้ำอยู่ตรงนู้นนะ
เสร็จแต่ห้องน้ำอย่างเดียว
ก็คือ เป็นห้องน้ำชั่วคราวก่อนนะครับ นี่นะครับใครจะแวะเข้าห้องน้ำนะครับตรงนี้นะ แวะเข้าห้องน้ำได้นะครับ ถ้าหลังจากห้องน้ำไป ทาง มอเตอร์เวย์ไม่อนุญาตให้จอดนะครับ ถ้ามีการจอดบนไหล่ทางแล้วเจ้าหน้าที่มาพบ ปรับ 2,000 บาทนะครับ ก็คือถ้าไม่มีเหตุสุดวิสัยห้ามจอดเด็ดขาดนะครับ ตอนนี้จะถึงทางลงแรกนะครับก็คือสีคิ้วนะ อีก6 กิโลเมตรถึงทางหลวง201อำเภอสีคิ้วชัยภูมิบุรีรัมย์นะครับ ซ้ายมือนะ ก็คือวิ่งลงทางซ้ายนะครับไปชัยภูมินะ แล้วก็ถ้าจะ ไป บุรีรัมย์ต้องไปทางขวานะครับแต่ก็คือลงทางซ้ายเหมือนกัน แล้วก็ไป กลับรถ ไปบุรีรัมย์อีกทีหนึ่งนะครับ รถขาเข้าค่อนข้างเยอะกว่าขาออกนะครับ นี่นะครับ วิ่งเข้ามาค่อนข้างเยอะเลย วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับ ขาเข้าเลยค่อนข้างเยอะนิดนึงวันอาทิตย์ที่14 มกรานะครับ ของเรานี้ เข้าโคราชนะครับไม่ได้เข้ากรุงเทพ ตอนนี้แบตก็ใกล้จะหมดแล้วนะครับ อาจจะถ่ายได้ ไม่ถึง เดี๋ยวให้ดูทางลงตรง สีคิ้วก่อนนะครับ ใกล้ถึงทางลงสีคิ้วแล้วครับ ถนนทางหลวงหมายเลข201นะครับแยกออกไป ชัยภูมินะครับบุรีรัมย์นะครับ สามารถแยกไปทางนี้ได้แต่ถ้าคนไหนจะไปขอนแก่นนะครับ ยังไม่ต้องลงตรงนี้นะครับ วิ่งทะลุเข้าไปลงที่ บายพาสได้เลยนะครับ ทะลุไปบายพาส ในตัวเมืองได้เลย อีก3 กิโลเมตรถึงทางลงแล้วครับ ถึงทางหลวงหมายเลข201ครับ นี่นะครับมีป้ายบอกทางชัดเจนนะ อำเภอสีคิ้วโชคชัยด่านขุนทด5อะไรเนี่ย วิ่งไปหมายเลข201นะทางออก2 กิโลเมตรนะครับ มีป้ายบอกตลอดทางนะครับ ถ้าจะไปขอนแก่นนะวิ่งตรงต่อไปนะครับยังไม่ต้องลง ยังไม่ต้องออกทางนี้นะ นี่นะครับ ซ้ายมือเข้าสีคิ้วนะถ้าเข้านครราชสีมาให้ตรงไปนะครับ นครราชสีมาตรงไปครับผม สีคิ้วโชคชัยด่านขุนทดชิดซ้ายนะครับ ชัยภูมิชิดซ้ายนะครับบุรีรัมย์ชิดซ้ายครับ สุรินทร์ก็ชิดซ้ายนะครับ โซนฝั่งบุรีรัมย์สุรินทร์ชิดซ้ายนะครับผม แต่ถ้าโซนฝั่งขอนแก่นหรือว่าเข้าตัวเมืองโคราชตรงไปได้เลยนะครับ นี่ครับอีก500เมตรถึงทางหลวง201นะครับ ป้ายบอกชัดเจนนะครับ ซ้ายมือนะครับ ลงสีคิ้ว เพื่อแยกไปชัยภูมิบุรีรัมย์นะครับ นี่นะครับซ้ายมือนะ ซ้ายมือด่านขุนทดนะครับ นครราชสีมาปักธงชัยขามทะเลสอขอนแก่นนี้ครับป้ายบอก ตรงไปนะครับ กับมอเตอร์เวย์ M6 นะ โอเค เส้นทางก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวใกล้ๆทางลง ผมถ่ายทำให้ดูอีกทีนะครับเพราะว่าตอนนี้ แบตผมใกล้จะหมดนะครับแล้วก็ memory เหลืออีก13นาทีนะครับ นี่นะครับระยะทาง30กิโลเมตรนะครับ ถึงทางลงนะ เดี๋ยวใกล้ๆถึงทางลงเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูอีกทีนะครับ โอเคประมาณนี้ครับผม นี่นะครับจุดพักริมทางนะครับ อีก 1.5 กิโลเมตรนะครับฝั่งนี้ก็จะมี เป็นที่ให้พักเหมือนกันนะเป็นห้องน้ำนะครับสามารถแวะพักได้นะก่อนที่จะ ถึงทางลงของขามทะเลสอนะครับ อีก500เมตรนะครับถึงจุดพักรถนะครับแวะเข้าห้องน้ำนะครับผม โอเค ตอนนี้ยังไม่ถึงทางลงนะ ก็มีรถวิ่งเข้ากรุงเทพค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับ จากเส้นขามทะเลสอมานะตรงไปอำเภอขามทะเลสอ นครราชสีมาขอนแก่นนะครับ อีก1กิโลเมตรนะครับซ้ายมือไปขอนแก่นนะครับ แต่ผมไม่แน่ใจว่าเส้นนี้แยกไปขอนแก่นไปทางไหนนะ น่าจะไปทางอำเภอโนนไทยนี่ครับมีป้ายบอกทางให้แยกไปขอนแก่นนะครับ700เมตรนะครับ วิ่งเข้าเส้น290นะครับ นั่นครับป้ายบอกไปอำเภอโนนไทยใช่จริงๆนะครับซ้ายมือนะ อำเภอโนนไทยนะครับ อีก500เมตรไปขอนแก่นนะครับ อำเภอโนนไทยนะครับ หรือว่าเพื่อนๆคนไหนถ้าไม่อยากไปเส้นโนนไทยนะ สามารถวิ่งตรงไปได้เลยนะครับ ไปเข้าเส้นบายพาสนะ ก็ไปขอนแก่นได้เหมือนกันนะครับ นี่นะครับเขาบังคับให้ออกซ้ายนะครับเพื่อไปอำเภอโนนไทย จริงๆเราเข้าโคราชสามารถตรงไปได้เลยนะครับเส้นนี้นะ แต่ตอนนี้คือ ยังไม่เปิดอย่างเป็นทางการนะครับเขาให้เราออกมาตรงซ้ายมือนะ เพื่อที่จะลงตรงขามทะเลสอนะครับ อันนี้คือ ด่านเก็บเงินขามทะเลสอนะครับ อนาคตข้างหน้าคือเราสามารถวิ่งตรงไปได้เลยนะครับ ตอนนี้เขาบังคับให้เราลงมา
ทางด้านซ้าย
ฝั่งด้านซ้ายนะครับ มาถึงจุดนี้เพื่อนๆอาจจะสับสนนะครับที่ไม่เคยวิ่งเข้าอำเภอโนนไทยนะ ก็จะ ยากนิดนึงนะครับ นี่นะครับ ก็จะมีป้ายบอกทางนะครับ ขอนแก่นให้เลี้ยวซ้ายนะครับผม ถ้าเข้าโคราชนะครับเข้านครราชสีมาให้ตรงไปนะ หรือว่าเพื่อนๆคนไหนไม่อยากไปเส้นโนนไทยนะสามารถ เข้าเส้นโคราชได้เลยนะครับแล้วก็ไปแยกตรงบายพาสนะครับ ไปเลี่ยงตรงบายพาส น่าจะ คุ้นทางมากกว่านะครับ อันนี้คือทางลงแล้วนะครับของ ด่านขามทะเลสอนะครับก็ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ
มาไปโนนไทย
นี่ครับไปขอนแก่นไปโคราชไป ขามทะเลสอนี่ครับวิ่งเข้าเส้นนี้ได้เลยนะครับตรงไปเลย ไปเลย อันนี้น่าจะวิ่งวนไปเข้าขามทะเลสอไปได้เลย นี่นะครับ อำเภอขามทะเลสอนครราชสีมาขอนแก่นนะครับเส้นนี้จะวิ่งทะลุไป บายพาสนะครับไปทะลุเข้าบายพาสนะครับที่โคราชนะ แบตของผม ตอนนี้เมมเหลืออีก8นาทีนะครับผมน่าจะถ่ายได้อีกเต็มที่แค่8นาทีนะครับ โคราชตรงไปนะครับ อันนี้ของเราเลี้ยวซ้ายนะอันนี้คือถึงบ้านผมแล้วนะครับ ก็ถ้าตรงไปนะครับจะเป็นบายพาสนะครับถ้าเป็นขวามือเนี่ยจะเข้าขามทะเลสอนะครับ ถ้าเพื่อนๆจะไปขอนแก่นเนี่ยแนะนำให้วิ่งตรงไปเลยนะครับเส้นนี้นะอันนี้เดี๋ยวผมขอตัวเข้าบ้านก่อนนะครับ ถึงบ้านผมแล้วนะ โอเควันนี้น่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับการพามาขึ้นมอเตอร์เวย์ M6 นะครับลงขามทะเลสอนะ อันนี้เส้นนี้วิ่งไปจะทะลุโคกสูงนะครับถ้าคนไม่คุ้นทางก็ไม่แนะนำให้มานะครับอันนี้ถึงหมู่บ้านผมแล้ว ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ สองเราเล่าเรื่องนะครับผมโอเควันนี้ขอส่งเพื่อนๆแค่นี้นะครับผมขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพครับสวัสดีครับ นี่นะครับบ้านสีมุมนะครับผ่านบ้านสีมุม หมู่บ้านผมเองนะครับโอเคขอตัว เข้าบ้านก่อนนะครับสวัสดีครับผมสองเราเล่าเรื่องครับ